สวัสดีค่ะ ติดตามรั้วกินได้นะคะ ตอนนี้ผักเริ่มแก่ค่ะ เริ่มมีดอกเริ่มออกผล เสียงไก่ตอนเช้าค่ะ ตำลึง กำลังติดดอกคือตอนนี้ปล่อยให้ติดดอกแล้วก็ติดผลเลยนะคะ เราจะเก็บลูกตำลึงไปให้ไก่ค่ะ แต่ว่าก็ยังมียอดอยู่บางส่วน ใช้ได้ทั้งยอด แล้วก็ลูกนะคะ ลูกตำลึงเก็บไปให้ไก่ รสชาติเขาจะคล้ายๆแตงนะคะ เหมือนแตงกวา ไก่กินดีมาก ดอกนี้มะระ มะระขี้นก ก็กำลังแก่ค่ะ ติดดอก ติดลูก ลูกอ่อนเราเอาไปกินได้ ลูกแก่ เก็บให้ไก่ค่ะ ไก่ขันคือไก่ก็ชอบมาก มะระแก่ ยอดขจร มะระขี้นก ติดลูกเยอะค่ะ ลูกแก่อย่างนี้คือข้างในเขาจะเป็นสีแดงนะคะ เก็บไปให้ไก่ค่ะ มะละกอ แล้วก็จะมี ขจรค่ะ ขจรก็กำลัง มีดอกเยอะนะคะ ดอกขจร ดอกขจรริมรั้ว บวบงูค่ะ ล็อกนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติม กำลังปลูก ถั่วพลู ถั่วพลูหรือถั่วพู สักอย่าง อันนี้ มะเขือพวง มะเขือพวงก็กำลังติดลูก ค่ะติดตามรั้วกินได้ในสวนของเรานะคะ ล็อกนี้ก็จะเป็น ตำลึงอีกค่ะตำลึงก็ติดดอกติดลูก เอาไว้ให้ไก่ แล้วก็จะมีบวบ บวบหอมค่ะ บวบหอมเป็นเครือที่รั้วนะคะ แสงตอนเช้า นี่ก็ลูกบวบหอมที่รั้วค่ะ เป็นบวบหอมริมรั้ว ตำลึง ตำลึง ยอดตำลึงค่ะ บวบ หอม ลูกใหญ่ๆ ขจร อันนี้ก็ล็อกนี้ก็เป็นขจรค่ะ ขจรริมรั้ว และกระถิน ยอดกระถินค่ะ กระถินริมรั้ว ปลูกไว้กินกับส้มตำนะคะ ด้านบนก็จะมียอดบวบค่ะ ยอดบวบก็จะเลื้อย อยู่ด้านบนค่ะ ตรงนี้ขจร ขจรกระถิน แล้วนี่ขจรสวยมากค่ะ ยอดขจร แต่ว่ายังไม่ได้ติดดอก เป็นรั้วกินได้สวยๆค่ะ ฝั่งด้านหน้า ก็กำลังปลูก ต้นน้ำเต้าค่ะ ต้นน้ำเต้า ให้เขาเลื้อยอยู่ฝั่งด้านหน้า ส่วนของเราไม่ได้ไกลนะคะ ไม่ได้อยู่ คือด้านหน้านี้ก็จะเป็นสี่แยกที่กำลังทำไฟแดงค่ะ โครงการไฟแดงสี่แยก ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ